กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 13 พี่น้อง เริ่มต้นของเดือนเมษาของ วันสงกรานต์มื้อแรก พี่น้อง มื้อแรกของวันสงกรานต์เนาะ วันที่ 13 เมษาเริ่มเป็นวันเริ่ม 13 14 15 16 17 แล้วแต่ เป็นวันแรกพี่น้องประเพณีสงกรานต์ประเพณีไทย ที่เฮ็ดกันมาแต่ พ่อแต่แม่โบราณโบราณมาพี่น้องนะครับเนาะ ก็เลยสืบสานพัฒนธรรมจนถึงปัจจุบันนี้พี่น้อง นะครับประเพณีสงกรานต์ บ่ว่าจะเป็นประเพณีสงกรานต์ออกพรรษาปีใหม่แล้วแต่พี่น้องนะครับ บ้านทางประเพณี สืบทอดกันมาหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเลย นะครับสำหรับผู้ที่กำลังเดินทางมาเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องขับรถระมัดระวังพี่น้องนะครับขอเดินทางปลอดภัยนะครับ เมาอย่าขับเด้อพี่น้องเด้อพ่อใจดีขอร้องเมาอย่าขับเป็นห่วง ผู้มานำเป็นห่วง ผู้ที่ร่วมทาง นะครับพ่อกับแม่อยู่บ้านก็เป็นห่วงเฮาว่าลูกเดินทางมาเนาะ เดินทางมาถ้าลูกอยู่บ้านถ้าพ่ออยู่บ้านถ้า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ให้คิดเบิ่งคิดเอาได้อพี่น้องเด้อนะครับ เหมือนเป็น รถมันหลายพี่น้องผู้ใดก็กลับบ้านกลับซองนะครับรถหลายอีหลีพี่น้องนะครับเนาะการเดินทางก็จะนั่นแน่ อยากยากอยากลำบากแน่พี่น้องเอาพี่น้องครับวันนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนา7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวพ่อใจดีไปใส่วันที่ให้สักน้อยหนึ่งก่อน นะครับวันที่ 14เด้อพี่น้องเด้อ วันที่14นะครับ เมษายน2568พี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนา2568พี่น้องนะครับเนาะ ลาวพัฒนาปู่41 นะครับ วิ่งบนล่าง นะครับวิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่งบนล่างเด้อ3 กับ 9พี่น้อง นะครับ3กับ9เด้อ นะครับ3กับ9ลาวพัฒนาปู่41นะครับ อยู่กับพี่กับน้องสิตัดสินใจ ชอบหรือไม่ชอบเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นพี่น้องนะครับ อย่ามาเบิ่งการจับคู่เนาะก่อนจะไปเบิ่งการจับคู่ มาเบิ่งย้อนหลังกันพี่น้อง ย้อนหลัง วันที่11 เมษายน 2568ลาวพัฒนาปู่41พี่น้อง วิ่งบนล่าง3กับ6หลุดพี่น้อง จับคู่30 31 32 38 62 63 64 68พี่น้อง แนวทางออก20ล่างกับ011บนพี่น้องลดพี่น้อง บ่ต้องเสียใจพี่น้องเพิ่นตามให้แก้ไขคือเก่าพี่น้อง นะครับตามให้แก้ไขคือเก่าพี่น้องบ่ต้องย่านหรอกพี่น้องนะครับเพิ่นแก้ไขให้ท่านที่ท่านด่วนเลยแหละพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นจับคู่ นะครับเบิ่งเพิ่นจับคู่เด้อ จับคู่เนาะ ของปู่41นะครับว่าเพิ่นมีหยังแน่จับคู่ นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะ ปู่41จับคู่3 4 3 5 3 7 3 8นะครับพี่น้อง 34 35 37 38พี่น้อง นะครับมาเบิ่งชุดที่2พี่น้องนะครับชุดที่2เนาะเพิ่นจับยังให้9 0 9 2 9 3 9 4นี่พี่น้องนี่คือแนวทางนะพี่น้องนะ แนวทางของปู่41พี่น้องอยู่กับพี่กับน้องจะตัดสินใจเอาเอง ก็จะดีกับเป็นแค่แนวทาง ปู่ให้มากก็เอามานำเสนอ นะครับ อยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นเราสิตัดสินใจเอาหรือไม่เอาเข้าหรือไม่เข้า นะครับ วันที่14 เมษายน 2568ลาวพัฒนาปู่41วิ่งบนล่าง3กับ9เด้อ จับคู่พี่น้องจับคู่34 35 37 38 90 92 93 94พี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะให้กำลังใจเพื่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ